สวัสดีครับวันนี้รายการ Thailand Road นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิป ถนนประเทศไทย นะฮะไปไหนมาไหนก็ส่วนมากผมไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะฮะถนน 304 ราชสีมากบินบุรี นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็น เอามาให้ท่านได้ชมนะครับ คิดว่าคงจะมีหลายๆท่านได้เห็น ทางเป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับ อุโมงค์ทางลอดกบินบุรี อุโมงค์ทางลอดนะฮะระหว่าง สองอุทยาน แห่งชาตินะครับ เขาใหญ่กับทับลานนะครับ ว่าอย่างนั้นนะ ก็ เป็นทางลอดเชื่อมเพื่อเชื่อมระหว่างสองผืนป่านี้ให้ได้เพื่อให้สัตว์ป่านะฮะทั้งสองอุทยานเนี่ยได้มา พบปะญาติ อะไรของเขานะก็เข้าใจตามนั้นนะครับ นี่ ก็ใกล้มาถึงแล้วนะฮะ เป็นทางเชื่อมเป็นอุโมงค์เชื่อมระหว่างสอง อุทยานแห่งชาตินะครับฝั่งขวาผมก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายผมก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติทับลาน นะ มันเป็นกฎของ อุทยาน อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อที่จะให้สัตว์ป่าทั้งสองฝั่งเนี่ยได้มา พบปะญาติพี่น้องกันอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะก็จะอย่างที่เห็นนะครับ นี่ เป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับ คิดว่าหลายๆท่านคงเคย เดินทาง ใช้ถนนเส้นนี้ บ่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศมารีวิว อุโมงค์ทางลอดเส้นนี้ให้ท่านได้ชมนะครับ นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ <coughs> นี่คือทางออกนะครับ ก็เป็น พอออกมาแล้วก็จะเป็นถนนสี่เลนเหมือนเดิมนะครับ ผมเคยผ่านถนนเส้นนี้ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นถนนสองเลนนะ วิ่งสวนทางกันค่อนข้างที่จะลำบากแต่ทุกวันนี้คือเปลี่ยนไปแล้วนะครับว่าเป็นถนนสี่เลน นะมีการล้อมรั้วอย่างดีนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีการเอา หินนะครับมาก่อเพื่อป้องกันการ ดินถล่มนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็สร้างเสร็จมาได้ประมาณสัก 5-6 ปีนะฮะ ก็ทำให้การสัญจรไปมาระหว่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานเนี่ยกับภาคตะวันออกเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายมากกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็รถก็ติดยังเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> นี่คือปัญหาของประเทศไทยเรา นะ ถนนสร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ไม่พอใช้กันนะ นี่ข้างๆก็จะมีการ ล้อมรั้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ฝั่งที่ผมกำลังเดินทางไปนี่คือไปภาคตะวันออกนะครับ ส่วนฝั่งที่ฝั่งตรงข้ามก็จะไป จังหวัดโคราชจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ครับก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ขอบคุณครับ